ช่วงนี้สวนทุเรียนหลายสวนคงจะอยู่ในระยะดอกใกล้จะบาน วันนี้นะครับผมจะพามาดูสวนทุเรียนที่ดอกใกล้จะบาน แต่เป็นสวนทุเรียนสองรุ่น รุ่นแรกเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นที่สองเป็นรุ่นที่เพิ่งออกดอกได้ประมาณ สองถึงสาม ปี ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับ ดอกใกล้จะบานเหมือนกัน ว่าทุเรียนสวนนี้เขาจัดการอย่างไร
갑 자기 내게 나 타 나 준 너.
ในระยะทุเรียนก่อนดอกบาน
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를
ทางด้านซ้ายมือผมนะครับ จะเป็นทุเรียนรุ่นใหญ่ อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ทางด้านขวามือ จะเป็นทุเรียนรุ่นรองลงมา อายุน้อยกว่า รุ่นขวามือนะครับ ออกดอกได้ประมาณ สองถึงสาม รุ่น รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สามนะครับ ทั้งสองรุ่นมีลักษณะขนาดระยะของดอกอยู่ในระยะเดียวกันนะครับ
왜 그 러 냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
รุ่นนี้เป็นรุ่นอายุ ยี่สิบ ปีอัพนะครับ ลักษณะของดอกนี่ก็โตสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าเข้ามาใกล้ๆนี่ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ลักษณะของดอกสมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะบานนะครับ แล้วก็ได้ผ่านการแต่งดอกให้อยู่ในระยะที่พอประมาณแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเว้นระยะค่อนข้างห่างพอสมควรนะครับ รุ่นนี้อีกไม่น่าจะเกิน สิบ วันนะครับ ก็จะเริ่มแตกที่ปลายๆของดอกนะครับ ซึ่งช่วงนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเพลี้ยไฟจะเข้าทำลายดอกนะครับ ดูความชื้นที่โคนนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีสภาพร้อนแรงค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยมีการให้น้ำอย่างเต็มที่ทีเดียว แล้วก็มีวัชพืชปกคลุมดินนะครับ เพื่ออุ้มความชื้น ไม่ให้มีการขาดตอนของความชื้นนะครับ ทำขนาดนี้ก็ยังมีอาการใบร่วงนะครับ ซึ่งตรงนี้ให้ความชื้นอย่างสม่ำเสมอค่อนข้างสม่ำเสมอมากชนิดที่ว่าเรียกว่าเกือบจะวันเว้นวันบางทีก็ทุกวันนะครับ เพื่อเอาชนะความร้อนนะครับ แต่ว่าในการให้ให้ในปริมาณที่ไม่มาก เพียงเพื่อจะให้มันมีความชื้นสม่ำเสมอเพียงเท่านั้นนะครับ เห็นมองไปข้างบนนะครับ สังเกตได้ว่าแทบทุกจุดแล้วก็มีการแต่งดอกครบหมดแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมา เราให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่ตอนที่ระยะเหยียดตีนหนูนะครับ เราเริ่มเพิ่มปริมาณการให้น้ำ เพิ่มขึ้นทีละน้อยแต่ว่า วงของน้ำก็จะเริ่มออกมาที่ปลายทรงพุ่ม มากขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณของดอกเมื่อได้ปริมาณของดอกที่เหมาะสมนะครับก็ ปริมาณของหัวน้ำ ก็จะให้กระจายออกไปนอกทรงพุ่มมากขึ้นเรื่อยๆช่วงมะเขือพวงขนาดกลางซึ่งอยู่ในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นช่วงที่ให้น้ำมากที่สุด เพื่อให้ดอกพัฒนาได้เต็มที่แล้วก็ให้มีใบอ่อนเดินนะครับ ข้อดีของการแต่งดอกนะครับ หนึ่งคือทำให้ดอกเนี่ยมันเป็นกระปุกใหญ่ ซึ่งก็มีความสมบูรณ์มากนะครับกว่ากระปุกเล็กเพราะว่าการแบ่งอาหารก็จะไม่ต้องแย่งกันเหมือน ที่ไม่ได้แต่ง เคล็ดลับสำคัญนะครับสำหรับการดูแลทุเรียนใหญ่ในระยะก่อนดอกบานนะครับนั่นก็คือ ระวังเรื่องใบนะครับเพราะว่าทุเรียนใหญ่เป็นอะไรที่ใบอ่อนเดินค่อนข้างจะช้ากว่าทุเรียนเล็กนะครับเมื่อเราดูแลใบเก่าได้ไม่ดีนะครับเมื่อมีการสลัด ก็จะทำให้ใบใหม่ออกมาค่อนข้างช้านะครับเมื่อใบใหม่ออกมาช้านะครับจะทำให้ดอกรุ่นนี้มีปัญหาในการผสมเกสรนะครับ วิธีการที่จะทำให้ ใบเก่า ในทุเรียนรุ่นใหญ่ หลุดร่วงได้ง่ายนะครับนั่นก็คือการควบคุมดูแลเรื่องการให้น้ำนะครับในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ให้เกิดการกระตุกนะครับกล่าวคือถ้าเราเว้นน้ำมากจนเกินไปนะครับแล้วมีอากาศร้อนวันที่เรามาลด ในครั้งต่อมานะครับก็จะเกิดการเรียกว่าเรามาลดตอนที่เขาแห้งก็จะเกิดการกระตุกซึ่งอาการกระตุกนี้จะทำให้ใบเก่าถอดนะครับนั่นคืออันแรก อันที่สองนะครับก็คือการให้ปุ๋ย ทุเรียนใหญ่นะครับเราจะไม่เน้นให้ปุ๋ย ตระกูลตัวกลางสูงแล้วก็ตัวหลังสูงมากจนเกินไปนะครับเพราะจะเป็นการกดการเดินของใบอ่อนนะครับจะทำให้อัตราการเดินของใบอ่อนเดินได้ช้ายิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าธาตุตัวกลางหมายถึงฟอสฟอรัสนะครับ จะ มีส่วนในการที่จะขัดขวางการลำเลียงธาตุอาหารของรากนะครับซึ่งจะเป็นธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองที่อยู่บริเวณ พื้นดินนะครับ ลำเลียงขึ้นไปเพื่อช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับเราควรใส่แปดยี่สิบสี่ในปริมาณที่พอเหมาะหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ก็จะยิ่งดีมากนะครับในช่วงตอนที่ทุเรียนออกดอกแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือการจัดการเรื่องการดูแลเรื่องโรคและแมลงนะครับนั่นก็คือตอนที่ใบเป็นใบเพสลาดถึงใบเข้มนะครับในทุเรียนระยะดอกประมาณนี้นะครับประมาณ ห้าสิบห้าวันถึงสองเดือนตั้งแต่ระยะเหยียดตีนหนูจนถึงก่อนดอกบานนะครับจะเป็นช่วงที่อากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับซึ่งอากาศร้อนแรงเนี่ย ใบที่เป็นใบเพสลาดจะถูกไรแดงเข้าเท่าทำลายนะครับ ซึ่งจังหวะนี้ควรเป็นจังหวะที่เราต้องดูแลเรื่องไรแดงนะฮะไม่ให้มาคัดเข้าทำลายใบซึ่งจะทำให้ใบสูญเสียการสังเคราะห์แสงก็จะทำให้เกิดอาการใบร่วงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราให้น้ำน้อยแล้วก็ให้แปดยี่สิบสี่เป็นประจำนะครับ ก็จะยิ่งทำให้การเดินของใบอ่อนชุดใหม่ เป็นไปได้แบบล่าช้านะครับก็จะทำให้ดอกชุดนี้ไม่มีอาหารมาช่วยให้ดอกชุดนี้ติดได้ดีเพราะว่าอาหารที่ได้มาในการทำให้ดอกชุดนี้ติดได้ดีนั่นก็คือการสังเคราะห์แสงของใบนะครับซึ่งก็จะวนเข้ามาที่ดอกชุดนี้ทำให้เกิดอาการหลุดร่วงของดอกชุดนี้หลังดอกบานแล้วนะเพราะว่าเราต้องทำให้ใบช่วงนี้นะครับมีพลังมีความสามารถในการส่องแสงได้ดีที่สุดนะครับเพื่อการติดดอกของทุเรียนดอกนี้นะครับ ในระยะก่อนดอกบานและหลังดอกบานครับ เดี๋ยวเราไปดู ทุเรียน รุ่นเล็กนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ติดดอกได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับว่าลักษณะทรงพุ่มเป็นอย่างไรแล้วก็การให้น้ำก็เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรามาดูทุเรียนต้นรุ่นเล็กกันบ้างนะครับรุ่นเล็กรุ่นนี้ มีดอกได้ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าดอกของทุเรียนรุ่นเล็กรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างมาเจอต้นแรกก็คือซันเบิร์นเลยครับนี่ครับเพราะว่า ดินบริเวณช่วงนี้นะครับมีการส่องของแสงค่อนข้างจะตรงนะครับช่วงบ่ายเราก็เลยต้องแก้ไขนะฮะนี่โดยการ ให้น้ำนะครับค่อนข้างจะเยอะดูสังเกตความชื้นนะฮะ อ่านี่ฮะ ดูความชื้นที่โคนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูดอก ดอกนี้คืออีกประมาณสิบวันก็จะบานเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วมีกลิ่นหอม นะครับ เริ่มเริ่มมีกลิ่น สังเกตว่าดอกใกล้จะบาน ในระยะไหนนะครับก็คือว่า สังเกตจากกลิ่นนะครับถ้าเกิดว่า ตอนนี้ เราเดินมาที่ใต้ต้นนะครับยังได้กลิ่นยังไม่ค่อยชัดหมายความว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะออกนะครับเราต้องเข้าไปดมที่ที่ดอก แต่ถ้าเกิดเราไปดูเดินเข้ามาในต้นแล้วมีกลิ่นแรงๆนี่แสดงว่าไม่เกิน สองสาม วันก็ น่าจะบานนะครับข้างบนเรามีเริ่มมีบานบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ แดดช่วงบ่ายนี้ก็ส่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกมานะครับแล้วก็มีการให้น้ำต่อเลยหลังจากที่ฝนหยุดนะครับ ก็จะมีอาการใบอ่อนเดินบ้าง นะครับซึ่งเป็น ลักษณะที่เกษตรกรชอบนะครับเพราะว่าได้ดอกแล้วนะครับ ควรมีใบอ่อน แล้วยิ่งดอกใกล้จะบานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ดูแลเรื่องใบให้สอดรับกับการบานของดอกให้ดีนะครับ เราเข้ามาใต้ต้นนี้ก็เริ่มจะมีกลิ่นบ้างแต่ว่าก็ยังไม่แรง ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าอีกประมาณสักสิบวัน ครับเราก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงที่เราเรียกว่าระยะดอกบานนะครับ อายุของดอกนี้น่าจะอยู่ประมาณ เอ่อเราเริ่มได้ดอกในระยะเหยียดหนูประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้า ตุลานะครับวันนี้วันที่ สิบหกธันวาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณขาดสองเดือนอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ใกล้จะบานแล้วเต็มที่แล้ว นี่ครับใบอ่อนใบที่เกษตรกรปรารถนา ใบอ่อนระยะนี้นะครับออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่เป็นดอกระยะเหยียดตีนหนูนะครับอายุประมาณยี่สิบกว่าวัน เราให้น้ำอย่าง ต่อเนื่องนะครับทำให้ใบอ่อนเริ่มเคลื่อนในขณะเดียวกันก็ ดอกก็พัฒนาด้วยนะครับ ได้ดอกพร้อมใบอ่อน นะครับดูข้างในฮะข้างนี้เป็นดอก ใบอ่อนเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการ ถ้าเป็นช่วงที่มีฝนเนี่ยเราควรจะเร่งแก่ใบอ่อนชุดนี้นะครับแต่ว่าปีนี้เราอาจจะปรับนิดนึงเพราะว่า อากาศก็ค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีใบเก่า มีใบเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้เราตัดสินใจกันนะ พิจารณาว่าเราจะ ไม่ถอยน้ำ มากจนเกินไปเราจะถอยลงมานิดเดียวแล้ว ใบแก่เราว่าเราจะไม่ ไม่รีบที่จะเร่งแก่ นะครับ ก็ให้ธาตุอาหารปกติ นี่เป็นดอกที่เราผ่านการแต่งดอกมาแล้วนะครับแต่เรายังเอาไว้ค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆแล้วต้นนี้ก็เอาไว้สักประมาณห้าสิบกว่าลูกหกสิบลูก แต่ดอกนี้ก็เป็นเป็นร้อยดอกแล้วครับเป็นร้อยกระปุก สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ สำหรับทุเรียนรุ่นใหญ่อายุยี่สิบปีนะครับกับ รุ่นรองลงมา ที่เพิ่งออกดอกได้ประมาณสัก สองถึงสาม รุ่นนะครับนั่นก็คือ ในระยะช่วงนี้เราจะมีการเน้นให้น้ำค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนแรง สลับกับหนาวนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ให้น้ำเนี่ย อัตราที่จะเกิดอาการซันเบิร์นนะครับก็คือขอบใบไหม้ขอบใบแห้งนะครับ จะเป็นไปได้สูงมากแล้วก็ อัตราการพัฒนาของดอกจะพัฒนาได้ช้ามากนะครับเพราะว่าโดนอากาศบีบ นอกจากเราจะจัดการเรื่องการให้ปุ๋ยทางดินอย่างเหมาะสม แล้วการให้ปุ๋ยทางใบตามระยะ ดูแลเรื่องโรคและแมลงเป็นอาจินแล้วนะครับเรายังมีความสำคัญในการที่จะต้องดูแลเรื่องน้ำเป็นอย่างดีเพราะว่า น้ำเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาของทุเรียนในระยะ ที่เป็นระยะตั้งแต่ดอกเล็กๆจนถึงดอกใกล้จะบานและที่สำคัญก็คือว่าการพัฒนาของดอกในรุ่นนี้นะครับเป็นการพัฒนาในสภาวะที่ร้อนแรงนะครับน้ำจึงมีความสำคัญมากการให้น้ำเราเน้นการให้แบบสม่ำเสมอ ไม่เว้นนานจนเกินไปแต่เราสามารถ เช็คอิงกับสภาพอากาศปกติได้นั่นก็คือถ้าเกิดมีฝนนะครับเราก็เลื่อนออกไปได้นะครับถ้าเกิดว่าฝนตกเสร็จใหม่ๆอย่าเว้นนานเรารีบรดน้ำส่งต่อเพิ่มความชื้นให้มันเป็นความชื้นที่เขาเรียกว่าความชื้นแบบต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะครับซึ่งการรดน้ำแบบนี้ นอกจากจะทำให้ใบเก่าไม่ถอดแล้วนะครับจะทำให้อัตราการเดินของใบอ่อนเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็การพัฒนาของดอกพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ การให้น้ำทุเรียน ในระยะออกดอกตั้งแต่เหยียดตีนหนูจนถึงก่อนดอกบานนะครับขั้นแรกเมื่อเราได้ดอกในช่วงของเหยียดตีนหนูนะครับเราจะให้น้ำในปริมาณที่ค่อนข้างมากถึงปลายทรงพุ่มได้เราอาจจะให้ถึงสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีได้ จะวันเว้นวันหรือเว้นสองวันก็แล้วแต่สภาพพื้นผิวนะครับสภาพพื้นดินนะครับ ช่วงต่อมาเป็นช่วงอายุประมาณสามสิบวันถึงสี่สิบวันเป็นช่วงที่เราให้น้ำ มีความจำเป็นต้องให้น้ำให้มากที่สุดเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ดอกจะพัฒนาได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงกลางก็คือประมาณสามสิบวัน ช่วงนี้นะครับ เราจะ ให้น้ำออกมานอกทรงพุ่ม ถ้าให้บ่อยได้ยิ่งดีนะครับเพื่อที่จะให้ดอกพัฒนา มาอีกช่วงหนึ่ง ถึงดอกใกล้จะบานนะครับช่วงนี้เราจะเป็นช่วงที่ ผ่อน ปริมาณการให้น้ำลงมานะครับเพื่อให้ดอกที่ผ่านการให้น้ำมาแล้วในช่วงกลาง นะฮะพัฒนามาดีแล้ว ก้าวเข้าสู่ช่วงที่เริ่มหมาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งเพื่อให้ภายในของดอกนะครับมีการผสมเกสรได้ พอดี มีความชื้นมีปริมาณของ น้ำผึ้ง น้ำหวานในตัวของกลีบดอก มีปริมาณที่พอดีเพราะเราถอยน้ำลงมานะครับสามช่วงของการให้น้ำนะครับให้มาก แบบแนวเริ่มต้น จากน้อยมามากนะครับพอมาช่วงกลางมากที่สุด เพราะว่าเป็นการพัฒนาให้ดอกพัฒนาที่สุดนะครับตอนดอกใกล้จะบานให้ลดปริมาณการให้น้ำลงมาเพื่อให้ดอกแห้งแล้วก็ติดได้ดีนะครับ มาถึงการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ตั้งแต่ระยะเหยียดตีนหนูเมื่อเราได้ดอกเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ใบสภาพตันนะครับ มีแตกใบอ่อนบ้างเล็กน้อยเราจะให้ปุ๋ยบำรุงสูตรเสมอนะครับซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาทุกส่วนเพื่อให้ต้นฟื้นจากความเครียดในช่วงก่อนออกดอกนะครับ หลังจากนั้นเราจะให้ปุ๋ยสูตรเสมอคู่กับการให้น้ำมาจนถึงช่วงกลางนะครับก็คืออายุประมาณสามสิบวันซึ่งเป็นช่วงที่เราให้น้ำมากที่สุดแล้วก็จะเป็นช่วงที่ใบอ่อนออกมากลางออกมาเป็นใบระยะค่อนข้างจะเกือบเพสลาดอายุประมาณสามสิบวันถึงสี่สิบวันนะครับก็จะมีใบเพบ้างแล้วก็มีใบฝักดาบบ้างช่วงนี้เป็นช่วงที่เราให้น้ำมากที่สุดแล้วก็เป็นช่วงที่เราให้ ปุ๋ยทางดินสูตรเสมอ ในปริมาณที่ เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่เหยียดตีนหนูมาแล้วเราก็จะจบการให้ปุ๋ยทางดิน ในช่วงประมาณสี่สิบวัน ที่ดอกได้อายุประมาณสี่สิบวันนะครับไม่ให้ ต้นทุเรียนนะครับมีอาการไนโตรเจนตกค้างซึ่งจะส่งผลให้การติดของดอกในช่วงก่อนดอกบานนั้นติดได้ไม่ดีนะครับ ประมาณยี่สิบห้าวันก่อนดอกบาน นะครับเพื่อเป็นการเซฟดอกในช่วงนี้นะครับ นี่คือการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ต่อมาเป็นการให้ปุ๋ยทางใบนะครับตั้งแต่ระยะเหยียดตีนหนูนะครับธาตุอาหารที่จะช่วยให้ดอกพัฒนาได้ดีก็คงไม่พ้นแคลเซียมและโบรอนนะครับ แล้วก็มีชุดที่ช่วยพัฒนาช่อดอกนั่นก็คือการให้สังกะสีเพื่อช่วยทำให้ต้นสร้างฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน ช่วยการยืดขยายนะครับแล้วก็จะมี สูตรบำรุงทางใบนะครับเพื่อ ลดปริมาณการ ใช้ปุ๋ยบำรุงสูตรเสมอทางดินนะครับทำให้ ลดภาระของต้นในการที่จะเกิดเป็นปุ๋ยตกค้างหรือมีความเค็มแต่เราต้องให้ปุ๋ยทางดินในสภาพในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแต่ให้ปุ๋ยทางใบให้สอดคล้องกับปุ๋ยทางดินนะครับ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงกลางนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า วันถึง สี่สิบห้า วันนะครับตั้งแต่ ได้ดอกมานะครับก็จะเป็นช่วงที่มีใบอ่อนช่วงยอดนะครับซึ่งช่วงนี้เราควรระวังเพลี้ยไฟที่จะมาเข้าเข้าทำลายยอดบริเวณใบอ่อนบริเวณยอดนะครับซึ่งเพลี้ยไฟถ้าเกิดเข้าทำลายจะทำให้ใบอ่อนนั้นร่วงลงนะครับจะทำให้ใบใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาเพิ่มคู่กับใบชุดเก่านะครับลดน้อยลงจะทำให้เป็นปัญหาในการ ติดดอกได้นะครับแล้วก็จะไม่มีใบในการเลี้ยงลูก ของดอกชุดนี้หลังจากดอกบานแล้วนะครับเราดูแลทั้งไรแดงและดูแลทั้งเพลี้ยไฟก็จะทำให้การให้น้ำของเรานะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมาจนถึงระยะกลางแล้วก็ระยะท้ายสุดนะครับ สอดคล้องกันไปได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำการให้ปุ๋ยทางดินการให้ปุ๋ยทางใบนะครับและการดูแลเรื่องแมลงที่จะมาเข้าทำลายใบทั้งใบแก่และใบอ่อนนะครับเพียงเท่านี้ ห้าสิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ของการดูแลดอกทุเรียนตั้งแต่เหยียดตีนหนูจนถึงก่อนดอกบานก่อนที่จะพัฒนาเป็นผลเล็กนะครับก็ดูแลได้ ค่อนข้างที่จะจะเรียกว่ายากก็ยากนะครับจะเรียกว่าง่ายก็ง่ายอย่าลืมนะครับสองเดือนนี้ถ้าเราใส่ใจ อีกประมาณสี่เดือนที่เหลือ
가 슴 이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah.
เราก็รับทรัพย์ครับ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.